อาจารย์เจ้าของจิตเดิมแท้คือเวลางนั้นจึงสอนว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเนี่ยฟังถูกไหมว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหมายความว่าอย่างไร พวกคนที่โง่มากๆนักปราชญ์ที่เป็นบรมโง่ ก็จะเข้าใจอีกว่าไม่ทำอะไรอยู่นิ่งๆเหมือนท่อนไม้ ไปเสียอีก แต่เวลางมีความมุ่งหมายที่จะพูดว่า อย่ามีการปรุงแต่งอยู่นิ่งๆนี่คืออย่ามีการปรุงแต่งทางจิตใจ ปล่อยมันไว้ตามสภาพเดิมของมัน อย่ามีการปรุงแต่งทางจิตใจอยู่นิ่งๆอย่าซุกซน จิตก็อยู่ในสภาพจิตเดิมแท้ไปตามเดิม ทั้งคำสอนที่ว่าอยู่นิ่งๆ เพียงสองสามพยางค์นี้มีความหมายลึกซึ้งมาก หรือกล่าวได้ว่าน่า สนใจที่สุดด้วยเหมือนกัน เพราะว่าพวกเรามันเป็นคนซุกซน หาเรื่องมาปรุงแต่งจิตไม่มีสิ้นไม่มีสุดไม่มีสาง อยู่นิ่งๆอย่างเวลาว่าเสียแล้วมันก็หมดเรื่องกัน สภาพจิตเดิมแท้นั้นก็คงมีอยู่ตลอดกาลเป็นสมุจเฉทประหาร ทีนี้อะไรเล่า จะมาทำให้อยู่นิ่งๆได้ ตามความมุ่งหมายอันนั้น มันก็คืออัฏฐังคิกมรรค มีองค์แปดประการอีกนั่นเอง มีความเห็นชอบ ใฝ่ฝันชอบพูดจาชอบทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบ ภาคเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบ อยู่ให้ชอบนั่นแหละคืออยู่นิ่งๆ เพราะว่ามันไม่เปิดโอกาสแห่งการปรุงแต่งอย่างใดหมด ไม่ปรุงแต่งเป็นตัวกูของกูยกหูชูหางขึ้นมาได้นั่นแหละคืออยู่นิ่งๆอัฏฐังคิกมรรคก็คือวิธีที่จะทำจิต ให้อยู่ในสภาพ ที่เวลางเรียกว่าอยู่นิ่ง หรืออยู่ในสภาพเดิมแท้ของมัน